คนจะหล่อเตรียมดูหน้าใหม่ตั้มเดอะสตาร์หลังขึ้นเขียงทำศัลยกรรม คนจะหล่ออะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับตั้มวรายุฑหรือตั้มเดอะสตาร์ก่อนหน้านี้ใบหน้าเดิมก็ว่าหล่อแล้ว และล่าสุดเจ้าตัวได้มาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อได้มีการโพสต์ภาพขณะที่กำลังขึ้นเขียง โดยใบหน้ามีรอยผ้าพันแผลพันอยู่ พร้อมกับข้อความว่าหน้าเปลี่ยนกันได้ แต่หัวใจเปลี่ยนกันไม่ได้ แฮชแท็กสานไปเลยสิครับ รอดูเร็วๆนี้ครับ อยากหล่อให้เธอหลงก็ต้องสู้หน่อย หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ถามกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น ทำไมทำไวจังวะ หมอไหนเนี่ย Welcome to the club จ้า YouTube สินะ ทำจริงๆหรอ